พระองค์ทรงปรารถนาให้พสกนิกรของพระองค์มีความสามารถ ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง
ความเคารพพร้อมกันหนึ่งครั้งขวาหันนะครับมาที่พุ่มทองแล้ววางนะครับทางด้านซ้ายมือของตนเองนะครับเสร็จแล้วซ้ายหันนะครับรับพุ่มเงินไปครับและทำความเคารพพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับ
1 2 3
นี่คือชมรมชาวใต้นะครับของนะครับร่วมกับมูลนิธิพระบรมบพิตรนะครับแล้วก็พิกรชาวจังหวัดพระนคร
3 ผมขออนุญาตนับนะครับ 1 2 3
ครับเรียนเชิญนะครับทีมงานผู้บริหารของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาทางด้านปีกขวาของมณฑลพิธีนะครับ
นับครับ 1 2 3 ขอบคุณครับ ขออนุญาตนับนะครับ 1 2 3 3
พร้อมด้วยท่านนักตีบอกสุวรรณนะครับเรียนเชิญด้านบนนะครับ
1 2 3
เรียนเชิญท่านในวัดประสงค์ปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยนะครับ
ท่านวิทยาพิพงศ์ ท่านผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา9 วัด 9 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฐานแท่งเทียนเส้นผ่าศูนย์กลาง99
ครับและเรียนเชิญท่านวิทยาพิพงศ์
เทียนสามตาพุทธา
เย็นชนวน
มังคลังสุปั
นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับโค
นพราม
ครับต่อให้กับ นะครับ
ลิสุตาทินาปันดา ทินานิกาตวานลพันดานเทียม ป
นะครับเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ รองผู้การจังหวัดต่อให้กับท่านนทีบ่อสุวรรณรองครับแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับ ข้างหน้านะครับจุดเทียนเลยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้งสองท่านนะครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมราชการทุกหมู่เหล่า และพระสงฆ์นิกรหาที่สุดมิได้ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันที่ 5 ธันวาคมตลอดระยะเวลายาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกัน
ด้วยความจงรักภักดี
ขออนุภาพ
จุดเฉลิมฉลองนะครับเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5ยกต้องพันเจริญวรกุล สภาวัฒนธรรม นะครับเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับนำมาเฉลิมฉลองในวันมหามงคลเฉลิมพุทธศักราช2556นะครับชุดต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านสุริยะเลือดเวชนำทีมนะครับ